สวัสดีครับพบกับ FC Mobile เช่นเคยนะครับ วันนี้มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตัว เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด ครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ
โดยนักเตะ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด นะครับ ที่มารอบนี้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ นักเตะมีประมาณนี้แหละครับ หน้าตาคร่าวๆประมาณนี้ เก้าสิบเจ็ด จนถึง เก้าสิบหก นะครับ มีใครที่เขาเรียกว่าอะไรนะ คุ้มราคาก็จะมีเมสซี่นะครับ เมสซี่โดประมาณนี้นะครับ เมสซี่โดที่น่าจะคุ้มราคานะครับ ที่เหลือก็อาจจะมีขาดทุนซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าราคานักเตะก็ค่อนข้างที่จะลงไปเยอะมากๆเลยนะครับ เนาะ ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับตลาดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นักเตะเหล่านี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปที่ตลาดกันดูซิว่าวันนี้ตลาดเกิดอะไรขึ้นนะ ไป ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่าสำหรับใครที่อาจจะเมื่อกี้คร่าวๆนะครับ ก็จะมี ยูเซนะครับ มีคาร์ลอสนะ เอ่อ มีใครอีกนะ เดี๋ยวเราไปดู ยู เซ กันครับผม ยู เซ ตอนนี้นะครับ ราคาก็ถือว่าสุดแล้วนะครับ สุดทางแล้ว ตอนนี้ก็แดงแล้วเรียบร้อยนะครับผม แดงเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ ค่อยไปดูกันทีนึงครับ อ่า คาร์ลอส คาร์ลอส เป็นไงบ้าง คาร์ลอส ก็นะ สุดแล้วนะครับ อันนี้กี่โมง ประมาณบ่ายสามนะครับ บ่ายสามประมาณนี้นะครับ คือพูดง่ายๆนะว่าไม่มีของ ไม่มีฟ้าแล้วนะครับผม ไม่มีฟ้าแล้ว ใครต่อนะ เก้าสิบ เอ๊ะ โปรแกรม โอเค อาจเมื่อกี้อาจจะกดผิดนิดนึง มี ยู เซ เมื่อกี้ อ้าว เมสซี่ นี่ไง เมสซี่ เมสซี่ อ่ะ ยังมี เขาเรียกว่าอะไรนะ ลงไปต่ำสุดแล้วก็เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ มีฟ้าบ้าง ประมาณนี้ครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่เม็ดแดงกันดีกว่านะครับ เม็ดแดงจาก สามร้อย ประมาณ สามร้อยหกสิบแล้ว อยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบนะ เม็ดแดงยังมีฟ้าอยู่นะครับ อ่ะ ส่วนใหญ่มีฟ้าอยู่นะครับ ก็จะมีเม็ดเทาที่ยังที่เริ่มแดงแล้วนะครับ ก็มีฟ้าบ้าง สองคิวนะครับ ประมาณนี้ครับผม ถือว่าเป็นการสิ้นสุดราคาเมสซี่แล้วมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน
สำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นสมาชิกต่อจากนี้ไปนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็ชอบในเรื่องของการเก็งกำไรนะครับผม ซึ่งโดยปกติพี่จะมีคลิปเก็งกำไรดีๆให้ทุกๆสัปดาห์นะครับ ในส่วนของน้องชายที่น่ารักนะครับ แต่ต่อจากนี้ไปครับ จะมีสมาชิกแค่ระดับเดียวนะครับ ซึ่งก็ลดลงมาให้อยู่ที่เดือนละ ห้าสิบบาทนะครับผม ซึ่งหลายๆคนนะครับ เก็งกำไรได้ดีมากๆเลยนะครับ บางคนแบบเป็นร้อยล้านนะครับ เนาะก็มีคลิปให้ทุกสัปดาห์นะครับ รับรองว่าไม่หลงป่าแน่นอนในเรื่องของการหาเงินหากำไรนะครับ เพื่อที่เราจะเอามาทำทีมของเราให้มันเติบโตยิ่งๆขึ้นไปนะครับผม แค่สมัครสมาชิกครับ ก็ได้สิทธิพิเศษแล้วนั่นเองครับ เจอกันครับผม
อ่า ยู ซี อย่าง ยู ซี เนี่ย อ่าเก้าสิบกว่าล้าน ประมาณนี้ครับ เม็ดแดงยังได้อยู่นะครับ ใครที่พลาดซื้อ นะครับ ตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นของถูกอยู่นะ ถูกไหมก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเด้งขึ้นแล้วก็เด้งลงอีกก็ได้ ไม่รู้เหมือนกัน ดูฮาแลนด์ดิ ฮาแลนด์ก็ประมาณนี้ครับอ่าราคาก็แบบมีคนตั้งรับแล้วนะครับ แต่ก็มีคิวขายอยู่นะ ประมาณ แปดสิบแปด ล้านประมาณนี้ครับ ราคาต่ำสุดจำไม่ได้ไม่ได้เข้าไปดูนะครับ ก็มาดูพร้อมๆกันนี่แหละนะครับ อ่าเม็ดแดงก็ยังได้อยู่นะ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็ถือว่า ราคาก็ไม่แพงนะครับนะในส่วนนี้ โรดี้นี่ราคาน่าจะถูกสุดมั้งนี่นะครับ มีเม็ดฟ้าอยู่โทษทีฮะมี คนขายอยู่เหมือนเดิมครับ ก็แลกมาก็ ประมาณนี้แหละครับแต่ว่าก็ถือว่ามีคนตั้งรับเลยแล้วครับ อยู่ที่ประมาณห้าสิบสองจุดสี่ล้าน คือราคาต่ำสุด แต่ราคาที่เขาซื้อกันอยู่ที่เนี่ยประมาณครับห้าสิบเจ็ดล้าน ถามว่าเม็ดแดงเป็นไงบ้าง เม็ดแดงก็ได้รับผลกระทบไหม เหมือนจะเด้งนะ เหมือนจะเด้งนะครับ ก่อนหน้านี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ วันนี้ก็เด้งขึ้นแบบฮวบฮาบเลยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ ก็ส่วนหนึ่งคือเขาก็รอซื้อกันวันนี้แหละนะครับ มาดูในส่วนของโรนัลโดสิ โรนัลโดจากเมื่อวานหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าๆเนาะ มาอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบนะครับหนึ่งร้อยสามสิบ ก็มีคนตั้งรับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เม็ดแดงเป็นไงบ้างของโดฟ้าแดงๆนะครับ ก็มีคนซื้อคนขายนะครับ แต่ว่าราคาถูกกว่าเมื่อวานนะ เมื่อวานสองร้อยห้าสิบใช่ไหม วันนี้ก็ประมาณสักสองร้อยยี่สิบนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกสุดละมั้งของโดนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน อนาคตไม่แน่อาจจะลงอยู่นั่นแหละนะครับ เอ็มบัปเป้ดูซิ เอ็มบัปเป้ร่างนี้ จากหนึ่งร้อยสิบเมื่อวานครับ ก็ถือว่า แดงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เห็นไหม แดงแล้วนะครับ มาดูเม็ดแดง เม็ดแดงจากหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ โอ้เด้งขึ้นนะ เออเมื่อวานนี้ราคาถูกนะครับ วันนี้เด้งขึ้นไปที่สองร้อยยี่สิบห้าเลยครับ ถือว่าเขาเรียกว่าพอตลาดเขาเรียกว่าเคลียร์นะ เขาเรียกว่าตลาดแบบอ่าคลายปมนะครับ ก็มันจะกลับ มันก็จะบ่งบอกทิศทางของราคานักเตะนั่นแหละนะครับ มันเหมือน ถ้าใครเล่นหุ้นก็น่าจะรู้กันเนาะ เออ ตลาดมันขานรับ อ่า มันเนี่ยประมาณเนี้ยนะ เออ เออ เจ็ดสิบสามล้านนะครับ โรเบโต คาร์ลอสนะครับ จากเก้าสิบสามนะครับ ลงมาต่ำสุดก็ประมาณนี้แหละ เจ็ดสิบสามจุดสี่ เจ็ดสิบสามจุดห้า ไม่รู้จะลงได้อีกไหม ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ากิจกรรมนี้มันเข้ามาสองวันนะครับ ก็ อาจจะลงได้อีกก็ได้นะครับ เม็ดแดงเป็นไงบ้างครับ เม็ดแดงก็จากสองร้อย กว่าๆเนาะ วันนี้ก็ลงมาอยู่ที่ประมาณสัก ประมาณสักสองร้อยประมาณนี้ครับผมนะ ประมาณนี้อาจจะลงได้อีกก็ได้ ไม่รู้เหมือนกัน บอกไม่ถูก แต่น่าเป็นประมาณนี้ครับเดอะบอยเจ็ดสิบสองล้าน ก็เด้งขึ้นแล้วนะครับ ไปดูเม็ดแดงซิใครที่จะซื้อเม็ดแดง โอ้เมื่อวานนี้ถูกกว่านะครับ วันนี้แพงแล้วนะ ร้อยแปดสิบแปดล้านนะครับ อืม วันนี้ก็ได้ของแพงกว่าเดิมนะครับ <laughs> ว่าจะมาซื้อวันนี้เหมือนกันนะ แต่ว่ามัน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 ฟ้าแป๊บเดียวครับ คือวันนี้ตั้งใจจะมาซื้อ เนี่ยมีเงินอยู่ที่ประมาณสักสี่ร้อยกว่าล้านนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ตั้งรับนักเตะไว้นะครับ เป็นเม็ดส้ม เอามาแทน อ่า เอามาแทนมาดินี่ แอล บี นะครับ ตั้งรับไว้อยู่ ยังไม่ได้ของนะครับ นี่กะว่าจะมาซื้อจูดเบลลิงแฮมนี่แหละนะครับ ราคาจูดเบลลิงแฮมรู้สึกว่าจะ หกสิบกว่าล้านนะครับ เด้งขึ้นแล้วนะครับ เมื่อวานถูกกว่า เออโทษทีเมื่อวานแพง เมื่อวานแพงกว่า อ่ะวันนี้ตัวเทานะครับ ไม่เทา ถูกกว่า แต่เหมือนกับจะเด้งขึ้นนะ แต่เม็ดแดงนะครับ เมื่อวานนี้ราคาถูกกว่านะ วันนี้ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ราคา ไม่ทันเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าจะมาซื้อจุดนี่แหละนะครับ ไม่ทันเลย หมดยังอ่ะรูเบนดีอาร์ตน่าจะเป็นคนสุดท้าย น่าจะนะ รูเบนดีอาร์ตอ่ะตามสุดของ นักเตะในในการแลกเปลี่ยนนี้แล้วนะครับ ใครที่แบบโชคร้ายสุดๆก็ได้รูเบนดีอาร์ตมานี่ก็ลำบากใจเหมือนกันนะครับนะ ประมาณนี้ห้าสิบกว่าล้านนะครับ ถามว่าเม็ดแดงเป็นไงบ้าง ก็ แพงกว่าเมื่อวานอ่ะเอาเป็นว่าแพงกว่าเมื่อวานเมื่อวานประมาณร้อยห้าสิบกว่าล้านนะครับ วันนี้เด้งขึ้นมานะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสักร้อยเจ็ดสิบล้านประมาณนี้เนาะ เหมือนกับว่าซื้อเมื่อวานได้ของถูกกว่าวันนี้นะครับ อ่าทำไมมันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คงจะต้องบอกว่าอะไรนะครับ อะไรในส่วนของนักเตะอ่า ที่แลกเปลี่ยนนะมันก็ค่อนข้างที่จะแพงกว่านะเอออ่าตัวที่เขานิยมใช้กันก็จะเป็นพวกเนี่ยครับสามประสานนี่แหละครับผม <laughs> สามแมนซิตี้นี่แหละนะครับ อืมนี่ยังไม่รวมจูดนะ จูดก็ เหมือนจะมีส่วนนิดหน่อยนะครับ แต่ยังไม่แต่สามคนนี้ยังรู้สึกว่าจะต่ำราคาถูกสุดนะครับ ไปวิเคราะห์กันนะครับโรดี้ ที่สามสิบห้าก็ใช้สามตัวเนาะก็ประมาณร้อยห้าล้านประมาณนี้นะครับ ร้อยห้าล้านประมาณนี้ร้อยห้าถึงร้อยสิบล้านประมาณนี้เนาะ ราคาไม่แตกต่างกันนะ ไม่ว่าจะตำแหน่งไหน ซี บี ซี เอ็ม Striker นะครับ ราคาไม่แตกต่างกันนะครับ เพราะเขาถือว่านักเตะเหล่านี้เป็นอะไรในการแลกเปลี่ยนนั่นเองครับเนี่ยราคาไม่แตกต่างนะ ถามว่ามันจะขึ้นจะลงยังไง บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ก็คงจะต้องบอกว่า ถ้าแลกสามตัวนี้เก้าสิบ ร้อยล้านนะตีกลมๆนะร้อย ร้อยห้าล้านร้อยห้าล้านแลกกับนักเตะข้างบนเมื่อกี้ที่เราคุยคุยกันเมื่อกี้ก็ ถามว่าใครที่คุ้มก็มีเมสซี่คุ้มสุดนะครับเมสซี่คุ้มสุดโรนัลโดก็พอจะได้กำไรบ้างเออได้กำไรนิดหน่อยนะครับอืม ยูเซเป็นไงกำลังปรับขึ้น ไม่รู้เหมือนกันอืมอาจจะ ยูเซอาจจะเท่าทุนก็ได้นะยูเซอาจจะเท่าทุนพวกเอ็มบัปเป้พวกร้อยกว่าล้านครับอาจจะเท่าทุนนะครับยูซีเอ็มบัปเป้อาจจะเท่าทุน อ่าพวกนี้อาจจะขาดทุนนิดนึงนะแต่ว่าก็ขาดทุนนิดหน่อย นะครับแต่ตรงเนี้ยขาดทุนมากนะครับจูดเบลลิงแฮม อ่ารูเบนดิอาสพวกนี้ขาดทุนมากนะครับ อืม ก็ถามว่าตลาดไปทางไหนดี บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ถ้าถ้าสมมติว่าราคานักเตะข้างบนเมื่อกี้นี้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นเมสซ่งเมสซี่นะครับ หรือใครก็แล้วแต่ที่มันราคาขึ้นนะ มันราคาดีดขึ้นนะมันก็ทำให้ผู้เล่นแบบ กล้าที่จะแลกเปลี่ยนมากขึ้นนะ เพราะว่าอ่าพอราคาพวกนี้มันแบบเด้งไปสูงกว่าปกติกว่าเมื่อวานนะครับ มันก็มีความแบบน่าเสี่ยงนะ เฮ้ย มันก็ต้องแบบมีความ เฮ้ย เราก็อาจจะมีโอกาสได้เมสซี่เหมือนกันนะ อาจจะมีโอกาสได้กำไรอะไรประมาณนี้ครับ มันขึ้นอยู่กับการคาดหวังจริงๆนะครับ ยิ่งราคาเมสซี่ขึ้นไปเนี่ย มันก็ช่วยให้การแลกเปลี่ยน คนกล้าแลกเปลี่ยนมากขึ้นนะครับ ยูเซราคาขึ้นขยับโรนัลโดก็ราคาขยับอะไรพวกนี้ทำให้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเขาแลกมาอย่างขี้เหร่ขี้เหร่อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ขาดทุนมากอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าอยากจะแลกนะครับ มันก็จะทำให้ราคานักเตะ ของตัวพวก เก้าสิบห้า พวกนี้ก็ขยับขึ้นตามด้วยนะครับนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ คนที่อยากจะแลกเปลี่ยนนะครับเขารู้สึกว่าเฮ้ย แหมราคานี้มันไม่ค่อยคุ้มว่ะแหมกลัวจะได้ตรงนี้จังเลยตัวนี้จังเลยแล้วถ้าสมมุติว่าราคานักเตะเหล่านี้มันไม่หยุด มันไม่หยุดฟ้านะครับคือมันไม่มีถ้ามันไม่มีแดงเข้ามาเบรกให้ให้เนี่ย มันก็คนเขาก็ไม่อยากแลกนะเพราะว่ารู้สึกว่าแลกไปแล้วแบบรู้สึกว่ามันจะขายไม่ออกมันต้องไปดัก ดักราคาขายกันอีกนะครับมันก็แบบยุ่งยากนะหนึ่งยุ่งยากสองขาดทุนไม่พอยังยุ่งยากในการขายอีกนะมันก็รู้สึกว่าไม่ happy ในการในการแลกเปลี่ยนนะครับเนาะดังนั้นเนี่ยการที่มีคนช้อนซื้อแบบนี้ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้ตลาดหยุดนะครับ หยุด panic เนาะแต่จริงๆถามว่ามันราคาถูกไหมส่วนตัวก็มองว่าราคามันก็ถูกอยู่นะ อืมราคามันก็ถูกอยู่นะตัวเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดอะไรพวกนี้มันราคาก็ถูกดี แต่ถ้าคนถ้าถามคนที่ซื้อไปใช้งานจริงเขาก็ใช้เม็ดดงเม็ดแดงเม็ดม่วงกันนั่นแหละครับเขาก็วิเคราะห์ดูเอ๊ะจะเอาเม็ดไหนไปดี <laughs> เม็ดไหนที่รู้สึกว่าคุ้มๆหน่อยอะไรประมาณนี้ ส่วนตัวพี่ก็เนี่ยเล็งจูดเบลลิงแฮมเม็ดแดงไว้หนึ่งร้อยห้าสิบล้านไปแล้วนะครับไม่ทันแล้วตอนนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับเนาะก็ประมาณนี้ครับผมก็คือพูดง่ายนะ ราคานักเตะในสองวันนี้นะครับขึ้นอยู่กับ demand supply นะครับความต้องการ ถ้าราคานักเตะเรา ที่ที่อยู่ในแลกเปลี่ยนพวกนี้ราคาขยับขึ้นนะครับก็ส่งผลให้ราคานักเตะเหล่านี้ขยับขึ้นด้วยนั่นครับนะดังนั้นเนี่ยมันเกี่ยวเป็นสามอย่างนะครับหนึ่งก็คือสายช้อนนะพูดตรงๆเลยนะสายช้อนนักเตะพวกนี้เอาไปกินกำไรอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยยิ่งคนแบบซื้อนักเตะช้อนขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ตลาดตรงเนี้ยมันมันมีการพยุงราคานะพวกเดอะบอยพวกลูเบนดีอาร์ อ่าเบลลิงแฮมทุกตัวนะครับมีการช้อนเข้าช้อนไปเนี่ยเนี่ย มีพวกอ่า คนแดงๆเนี่ยที่ต่อคิวซื้อเนี่ยมันก็ทำให้ตลาด กลับมามีชีวิตชีวานะครับไม่ฟ้าเหมือนเดิมเนาะมันก็ทำให้คนที่อยากลองเสี่ยงดูเนี่ยก็น่าเสี่ยงนะครับคนอยากลองเสี่ยงดูก็น่าเสี่ยงแต่เขาก็ต้องดูว่าราคาเม็ดพวกนี้มันโอเคไหม ราคาอะไรพวกนี้โอเคไหมถ้าดูดูแล้วเออบวกเออถ้าแบบ อย่างแย่ๆหน่อยขาดทุนนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับอยู่ที่ประมาณสักสามสิบกว่าล้านมันก็โอเคนะครับ เนาะประมาณนี้นะครับเนาะในส่วนของคนที่ซื้อตรงนี้มาเก็งกำไรก็จริงๆอืมโดยปกติราคานี้มันอยู่ที่ประมาณสักสามสิบสองล้านนะสามสิบเอ็ด สามสิบสองล้านมันอยู่แบบนี้มาอยู่ที่ประมาณสักสองสามวันนะครับสองวันประมาณนี้ครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าขาย ราคาพวกนี้ก็ถามว่าขาดทุนไหมก็ขาดทุนแต่ไม่เยอะมากนะครับถือว่าเข้าเนื้อนิดหน่อยนะครับเผลอๆอาจจะได้กำไรนิดหน่อยนะครับก็ถือว่าทุกคนอยู่ได้นะครับในราคาที่แบบถ้าจะขายแบบคัดล้อจริงๆอ่ะทุกคนเขาก็อยู่ได้อยู่แล้วสามสิบหกล้านนี่ครับแต่ทั้งนี้ทั้งก็ <coughs> ขึ้นอยู่ว่า ตอนนี้นะคนที่คุมราคานะต้องบอกเลยว่าคนที่คุมราคาเนี่ย ไม่ใช่คนที่ถือตัว เก้าสิบห้า ไว้นะเป็นคนที่เข้ามาพยุงราคาพวกนี้นะครับเข้ามาพยุงราคาพวกนี้ให้มันไม่ไม่ตกไปกว่าเดิมนะครับเนี่ยคนเหล่านี้ คือคนที่พยุงราคาตลาด มากกว่านะครับเอออันนี้ก็ต้องขอบคุณคนเหล่านี้แหละนะครับ <laughs> ไม่ให้ตลาดเละเทะไปกว่านี้นะครับเนี่ยคนที่พยุงพวกเนี้ยนะครับ เนี่ย พยุงให้ราคาไม่นักเตะไม่ต่ำไปกว่านี้ให้เขารู้สึกเฮ้ยมันน่ามันไม่ลงต่ำแล้วเออมันอยู่นิ่งแล้วมันเหมือนจะขึ้นแล้วอะไรเงี้ยคนเขาน่าเสี่ยงมากขึ้นนะครับเนาะเออถามว่าในอ่าในสายคนที่จะช้อนไปซื้อนักเตะเป็นไงบ้างส่วนตัวพี่นะพี่ก็มอง พี่อยู่ในสองกลุ่มนะครับ กลุ่มที่ถือเก้าสิบห้าแล้วก็กลุ่มที่จะซื้อนักเตะเข้าไปด้วยนะครับก็รู้สึกว่าอืมมัน มันลงมาแป๊บเดียวเองอะลงมาแป๊บเดียวแล้วมันก็ขึ้นไปแบบมันใช้เวลาแป๊บเดียวเอง <laughs> ยังไม่ได้ของที่ต้องการเลยอย่างจูดอะไรเงี้ยยังไม่ได้ของเลยนะครับแป๊บเดียวกลับไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วอ่ะอืมรู้สึกว่าโอ๊ยอะไรวะเนี่ย ทำไม เด้งขึ้นเร็วจังเนี่ยครับ จากที่แรกมันประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หกสิบประมาณนี้ครับผม เออแล้วเราก็ไม่ซื้อในช่วงเช้านะครับปรากฏว่าเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สิบสามคิวเลยครับอืม นะก็เลยพลาดเลยนะครับ นะประมาณนี้ครับทุกคนครับมาเล่าสู่กันฟังข่าวตลาดเศรษฐกิจ อี เอ วันนี้นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็ประมาณนี้แหละครับนะมันเป็น demand supply กฎ demand supply นะครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับมันมีซื้อมีความต้องการของคนซื้อมีคนที่มองราคาแตกต่างกันมันก็ทำให้ผลของตลาดมันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับมันเหมือน มันเป็นมันเป็น demand กฎ demand supply อยู่แล้วนะครับดังนั้นไม่ต้องไปกังวลนะครับเนาะใครจะมองอะไรยังไงก็ตามสบายนะครับในส่วนของ ของคนที่ช้อนคนที่จะซื้อนักเตะไปเดี๋ยวอาจจะดูอีกทีพรุ่งนี้ก็ได้นะพวกเม็ดดงเม็ดแดงอีกทีนึงนะครับ เหมือนว่าวันนี้จะมี spoil เข้ามาไม่รู้ spoil เกี่ยวกับนักเตะ Honorable หรือเปล่านะครับถ้าใช่ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันประมาณไหนนะ เดี๋ยวถือเงินไว้ก่อนนะครับเขาเรียกว่าเงินสดดีที่สุดนะณปัจจุบันนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคนครับอ่ะ อี พี นี้ก็มาเล่าสู่กันฟังครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ